ครอบคลุมทั่วประเทศแต่ยังไม่ทุกจังหวัดนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเปิดศูนย์บริการนะครับ ที่ได้รับการแต่งตั้งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ทางภาคกลางนะครับภาคอ่าทางกรุงเทพมหานครตอนนี้มีอยู่เจ็ดศูนย์นะครับ แล้วก็ภาคกลางมีเจ็ดนะครับ เหนือมีแปดนะครับ แล้วก็ภาคอีสานสิบสอง แล้วก็ อ่าตะวันออกเจ็ดแล้วนะครับ แล้วก็ภาคใต้แปดศูนย์นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังเพิ่มให้ครอบคลุมทุกจังหวัด นะครับ ก็อย่างที่ที่บอกครับ ถ้าไปเสียที่ไหนนะครับ เสียนอกจังหวัดจังหวัดอื่น เราก็จะประสานงานศูนย์ที่ใกล้ที่สุดให้ก่อนนะครับ อ่าอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลของศูนย์บริการนะครับ นะครับ ศูนย์บริการ อ่ะนะครับ ในส่วนหัวข้อของผมนะครับ ช่วงเช้านี้นะครับ เรื่องข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะ การรับประกันนะครับ การแจ้งเคลมนะครับ นะมีใครยังสงสัยอยู่ไหมครับ เนาะเดี๋ยวถ้าสงสัยยังไงถามอาจารย์รอบถัดไปได้นะครับ หรือช่วงเวิร์กช็อปนะครับเวิร์กช็อป ถ้าเจอตัวจริงนะอยากถามตรงไหนถามทีมงาน staff ได้นะครับ ครับงั้นก็ผมขอจบ นะครับช่วงเช้านะครับของผมนะครับเท่านี้ขอบคุณครับ
อ่าเรามีพักเบรกไหมพี่ตอนเช้าไม่มีเนาะอ่ะผมรันต่อนะครับ อ่ะสำหรับ พี่ๆที่ยังมีคำถามอยู่นะครับเรื่องผลิตภัณฑ์กับรับประกันอ่ะผมจะได้จะได้ตอบให้เลย จะได้เคลียร์ให้เลย มีไหมครับอ่ะพี่อ่ะอย่างนี้แหละอ่ะครับว่า อ่ะขั้นเลยก่อนนะฮะ
เรื่องเรื่องรับประกันนะคะอยากสอบถามว่า คืออันดับแรกก่อนเราจะมี เรามีกลุ่มไลน์คำคำถามแรกก่อนนะคะ เรามีกลุ่มไลน์สำหรับช่างไหม อ่าเรื่องที่สอง ถ้าอยากจะเป็นเหมือนศูนย์บริการ เอ เอส ซี อันอันนี้คือถามทีเดียวเลยเนาะถ้าอยากเป็นศูนย์บริการ เอ เอส ซี เนี่ย จะต้องมีเงื่อนไขยังไงบ้าง สมมุติเราเราดูแล้วไม่มีจังหวัดที่เราเราจะเรามาอย่างเงี้ยค่ะ อันที่สอง ส่วนอันที่สามก็คือเรื่อง อ่า กลับไปที่ไลน์กลุ่มเหมือนเดิมก็คือเหมือนกับว่าการที่จะมาเป็นช่างอย่างเงี้ยซ่อมให้ MAVELL เนี่ยจะต้องมีการลงทะเบียน register เป็นเรื่องเป็นราวไหมหรือว่าแบบเป็น ช่างที่ไหนมาก็ได้แล้วมาทำเคลมก็ได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วอย่างน้อยๆมันน่าจะต้องเป็นช่างที่เคยผ่านการอบรมอย่างนี้มาก่อนไหม ค่ะสามข้อ
ถามก่อนนะครับอ่ะ ข้อ อ่ารายกลุ่มนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มของการธนัตเองนะครับ อย่างเรามีกันหกสิบท่านเนี่ยครับเราอาจจะอยู่ในกลุ่มรายของการธนัตนะครับ ผมก็อยู่ในนั้นคนหนึ่ง อย่างเราไปแต่ละภาคเนี่ยเขาก็จะมีกลุ่มของแต่ละร้านนะครับ ซึ่งบอกตรงว่า ถ้าเป็นรายส่วนกลางเนี่ยคนค่อนข้างเยอะแล้วการตอบมันจะล่าช้าแล้วอย่างหนึ่งเวลาที่ไลน์มันเข้ามาเยอะเนี่ยมันอ่านไม่ทัน เพราะฉะนั้นเราจะมีรายกลุ่มแต่ละร้านอยู่แล้วนะครับ สมมติว่าพี่พี่วันเนี้ยเรามาเจอกัน ในมุมของการธนัตเราก็จะอยู่ในรายกลุ่มของการธนัตเวลามีปัญหาอะไรปุ๊บเราจะรู้ว่าอะไรอะไรก็แล้วแต่ที่เสียที่จะเคลมเนี่ยเราจะให้ขึ้นตรงที่นี่ก่อน นะครับ อันนี้ข้อหนึ่งนะครับ ส่วนข้อสองเรื่องศูนย์บริการ ในส่วนของกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยนะครับ ตอนนี้เราครอบคลุมประมาณเจ็ดศูนย์ ส่วนจังหวัดอื่นที่ยังไม่มีเนี่ยครับก็ก็เดี๋ยวก็ต้องมาเช็คกันว่าพี่อยู่จังหวัดไหนนะครับ ส่วนเงื่อนไขที่จะเป็นช่างศูนย์นะครับหนึ่งช่างต้องผ่านการประเมิน และก็มีบัตรอ่าเป็นผู้ประกอบอาชีพระดับที่หนึ่งครับเป็นช่างแอร์ระดับหนึ่งมาก่อนนะครับ อันนี้คือขั้นต่ำนะครับ แล้วก็ต้องเป็นนิติบุคคล กรณีที่จะได้รับการแต่งตั้งจากบริษัทนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ไม่ได้เป็นนิติบุคคล หรือไม่ได้แต่งตั้งพี่ๆก็สามารถซ่อมแอร์ให้กับบริษัทได้เช่นกัน และบริษัทเองเนี่ยก็จะมีค่าตอบแทนให้เช่นกัน นะครับ แต่เพียงแค่ว่าการเป็นศูนย์บริการเนี่ยจะซื้ออะไหล่ได้ในลดราคา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับ ส่วนเรื่องการดูแลเนี่ย การดูแลผมว่าไม่ได้ต่างกันมากนะครับ เพียงแค่ว่าพอศูนย์บริการปุ๊บอาจจะต้องมีเรื่องการสตงสต็อกอะไหล่อาจจะได้ด้วยความรวดเร็ว นะครับ เรื่องแบบว่าสมมุติว่าอย่างที่พี่ผู้ชายข้างหลังถามว่า เวลาเคลมอะไรที่ไหนปุ๊บถ้าพี่มีอะไรปุ๊บพี่เป็นศูนย์เองเนี่ยแล้วซ่อมด้วยเนี่ยพี่จะได้เครดิตตรงนี้ดีกว่าลูกค้าจะติดกว่าอะไรเงี้ยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่ที่ความพร้อมของร้านด้วยนะครับ ก็ต้องมีช่างขั้นต่ำสามท่านในในร้านนะครับ ไม่รวมแอดมินไม่รวมเจ้าของนะครับ ต้องเป็นช่างเพียวๆสามท่าน อ่าสองในสามท่านต้องมีบัตรใบอนุญาตเป็นช่างแอร์คือถ้ายังไม่มีบัตรพกก็ให้ผ่านการฝึกอบรมให้ให้ให้ไปสอบมาก่อนอ่ะ ให้ได้ใบที่ที่เป็นรูปตาคุดนะครับมาก่อน แค่นั้นเองอ่าไม่ได้ไม่ได้ fix ขนาดว่าต้องมีบัตรมาก่อนขนาดนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ท่านนี้รอ นี่ฮะท่านนี้ พี่อยู่จังหวัดไหนครับ จังหวัดเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงพักเบรกจะคุยด้านหลังนะพี่น่าจะยังไม่มีศูนย์ อ่ะพี่เชิญครับ
ผมเคยเจอปัญหา แอร์มีปัญหาตั้งแต่ ซื้อมาจากร้านเลยครับ กรณีที่จะเปลี่ยนเครื่องใหม่ได้เนี่ย มันเป็นเงื่อนไขที่ที่บริษัทต้องพิจารณาก่อนหรือเปล่าครับ หรือว่ามันเป็นเป็นเรื่องของ dealer ที่ต้องพิจารณาพิจารณาเอง
การเปลี่ยนเครื่องใหม่กรณีที่ซื้อมาแล้วมีปัญหาเลย ในกรณีเปลี่ยนเครื่องใหม่ของ MAVELL นะครับ กรณีเปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับที่ที่มันสามารถชี้ชัดได้เลยเนี่ยก็คือแผงรังผึ้งคอยล์เย็นรั่ว แผงรังผึ้งคอยล์ร้อนรั่วคอมเพรสเซอร์เสียภายในหนึ่งปี อันเนี้ย ถ้าเรามีหลักฐานหรือมีคลิปวิดีโอที่ถ่ายแล้วให้เห็นว่า แอร์เนี่ยมันรั่วจริงก็เช่น สมมุติเปิดฝาตรงนี้ออกมาปุ๊บแล้วเห็นว่าแผงมันรั่วนะครับให้เอาฝาแอร์เนี่ยเอามาเทียบกับตรงที่มันรั่ว ให้ถ่ายคลิปให้สองอันเนี่ยมันอยู่ในภาพเดียวกันถ่ายเป็นคลิปนะครับให้เห็นทั้งแผลรั่วและก็หมายเลขเครื่อง ส่งมาส่งมาในไลน์กลุ่มที่การก็ได้ ถ้าเจอปุ๊บเปลี่ยนได้เลย อ่า ไม่ต้องรอถึงขั้นว่าให้บริษัทอนุมัติทางทางการชนะเนี่ยสามารถให้เปลี่ยนได้เลยเพราะอยู่ในเงื่อนไข ส่วนกรณีที่บอกว่ามีปัญหาตั้งแต่ซื้อเนี่ยต้องมาดูว่าปัญหามันคืออะไร คำว่าปัญหาพอซื้อมาปุ๊บมีปัญหาเนี่ยมันต้องมาจำแนกปัญหาก่อนว่าปัญหาที่เจอมันคือปัญหาอะไร เช่นผมเจอที่จังหวัดอุตรดิตถ์ ช่างซื้อแอร์ไปติดตั้งซื้อ MAVELL นี่แหละครับไปติดตั้งปรากฏว่าทำคอยล์คอมเพรสเซอร์เนี่ยร่วงจากท้ายรถ แล้วบอกว่ามีปัญหาแต่ซื้อนะครับอ่ะทีนี้ ก็ต้องบอกตรงๆครับทุกขั้นตอนมีการตรวจสอบได้หมด เราตรวจสอบแล้วปรากฏว่ามันไม่ได้เกิดจากช่วงขนส่งแล้วที่ร้านก่อนของขึ้นเขาถ่ายรูปไว้ ถูกไหมครับเพราะเขาต้องลงเพจลงเพจลงเพจของเขาทุกวันว่าขายอะไรอะไรบ้างปรากฏว่าทีแรกก็ไม่ยอมรับว่าทำหล่นรถก็ยืนยันเถียงกันจนสุดท้ายเนี่ยก็มาไล่ดูภาพกันปรากฏว่าทำร่วงรถอย่างเงี้ยครับซึ่งอันเนี้ยเราก็ให้เปลี่ยนไม่ได้ก็ต้องว่ากันไปตามความเป็นจริง แต่อย่างเคสที่สองทำร่วงจากหลังคาลงมาอย่างเงี้ย อินเวอร์เตอร์ยี่สิบห้าคอยล์ร้อนนะครับร่วงจากหลังคาร่วงจากชั้นสองลงมาแล้วจะเคลมเราอย่างเงี้ยแล้วบอกว่ามันรั่ว นึกไหมครับ คือถ้าเป็นกรณีแบบนี้ครับถึงบอกว่าถ้ามันพิสูจน์ทราบได้ว่ามันเกิดจากเราสมมุติสมมุตินะครับว่าคอยล์ร้อนเนี่ยเราจะมีสายรัดอยู่สามเส้นอ่ะผมผมบอกเลยแล้วกันสามเส้นนะครับถ้าภายในสามเส้นเนี่ยมันหายไปเส้นหนึ่ง นะครับ แล้วปรากฏท่อมันหายข้างในโอเคอันเนี้ย เราต้องสืบแล้วมันหายช่วงไหน แต่ถ้าสายรัดทั้งสามเส้นเนี่ย มันไม่หายเลยนะแต่เผอิญท่อไม่มี อันเนี้ยบริษัทก็ต้องรับผิดชอบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าขณะที่ท่อมันหายเนี่ยสายรัดเส้นกลางมันหายไป ซึ่งมันสามารถดึงท่อออกได้ถ้าสายรัดมันหาย เราก็ต้องมาสืบกันว่า ขนส่งโหลดของจากคลังขึ้นรถเนี่ย สายรัดมีไหม ของจากขนส่งลงที่ลูกค้า สายรัดอยู่ไหม เพราะเวลาขนส่งมาลงของเขาต้องถ่ายรูปส่งเราทุกครั้ง ว่าของส่งแล้ว เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันเร็วอะครับผมบอกผมบอกเงื่อนไขนะผมบอกเลยว่าทุกวันนี้คน คือมันต้องเป๊ะๆอะเอางี้ดีกว่านะครับพอเราตรวจสอบงี้ปุ๊บมันมันไม่ยากเลยปั๊บปั๊บมันมันมันตัดสินได้เลย ครับ อ่ะ
ผมเจอในกรณีที่แอร์บุบครับ
ครับ
แล้วลูกค้าไม่ยอมรับ
เป็นมาเวลป่ะครับ
ไม่ใช่ครับ
พูดยากครับทีนี้
คือประเด็นประเด็นแบบนี้ต้องสืบไหมครับ
พาดพิง
แต่บริษัทนั้น ที่เป็น dealer เนี่ยเขาให้ผม ติดต่อกับทาง ทางโรงงานครับ มันทำให้เกิดความล่าช้าในการติดตั้ง
ถ้ากรณีที่มันบุบมันบุบนะครับ สิ่งแรกที่มาเวลจะดูคือหนึ่งกล่องขาดไหม
โอ้มันมันต้องแกะออกมาดูก่อนครับ ไม่งั้นไม่เห็น
ไม่ไม่นั่นแหละไม่นั่นแหละคือคือสมมุติว่าพี่แกะแล้วมันบุบพี่เอากล่องมาตั้งเลยครับตั้งข้างแอร์แล้วถ่ายรูปแอร์กับกล่อง สี่ด้านเราดูแล้วกล่องสี่ด้านไม่มีรอยขาดเลยนะแต่มันบุบอันนี้เคลมได้ แต่ถ้าดูแล้วกล่องมีรอยขาดเคลมไม่ได้ ได้ครับ ถูก เพราะตอนนี้ทุกวันนี้นะครับ เอาเอาอ่ะพี่พูดมีมีประโยชน์มากเลยครับ ขอบคุณครับ คือทุกวันนี้เนาะเราเรามีมือถือแบบนี้กันอ่ะ สามารถถ่ายทุกอย่าง ผมก็เชื่อว่าทุกคนติดแอร์ก็ต้องลงเฟซบุ๊กทุกคนแหละ เราถ่ายก่อนก็ได้ ถ่ายกล่องก่อน เพื่อป้องกันตัวเอง คือเราไม่ใช่ว่าไม่ไว้ใจกันนะครับ เราไว้ใจกันแต่บางครั้งเวลามันเจอปัญหามันคุยง่ายลงไง สมมุติบอกว่าหลังเครื่องบุบมีรอย แต่กล่องไม่ขาด อันเนี้ยรับผิดชอบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าถ่ายปุ๊บ เอ้า มันมีรอยขาดนี่ แล้วใครอ่ะ เพราะถ้าของมันขาดจากโรงงานเราไม่ส่งมาอยู่แล้ว ทุกที่ ถูกไหมครับ อ่ะ
แล้วถ้าฟินนะครับฟินข้างหลังมันล้ม
ถ้าฟินข้างหลังล้มอ่ะ
ก่อนที่จะเปิดลังออกมาครับ
อ่า ถ้าฟินข้างหลังล้ม มันก็มีอยู่สองกรณี ถ้ามันล้มนิดๆหน่อยๆ ถ้ามันสามารถแต่งแล้วมันตรงได้ อันเนี้ยฟาดหลังล้มปุ๊บแจ้งปุ๊บเราเข้าไปดูเลย ถ้าความเสียหายที่ฟินมันเยอะถึงขั้นว่าทำให้ท่อมันบุบหรือทำให้ความเย็นมันมันไม่ดีเนี่ยเราเปลี่ยนเครื่องเลย แต่ถ้ามันล้มแค่แบบเป็นรอยขูดหรือรอยนิดหน่อยเนี่ยถ้ามันแต่งได้แต่ง อันนี้พูดตรงนะฮะ ถ้าเราแต่งได้ก็แต่งให้ เราก็เจอเคสที่สระบุรีเคสหนึ่งไม่รู้ของพี่หรือเปล่า เป็นเป็นโรงงานเมทัลชีตอ่ะก็สืบกันไปสืบกันมานะครับ สุดท้ายเนี่ยเราไปดูแล้วมันเป็นแค่รอยครูดล้ม ถ้ามันแต่งได้จบมันไม่ผลกระทบความเย็น แต่ให้ปัญหาคือภายในห้าปีมันเสียเรารับผิดชอบอยู่แล้ว อย่างเงี้ยครับ แต่ถ้ามันล้ม แต่ถ้ามันล้มปุ๊บแล้วมันมีรอยกระแทกกล่องทะลุเข้าไปโดนล้มมันเนี้ยเฮ้ยก็ต้องมาคุยกันละ ขึ้นอยู่ที่ความเสียหายมากกว่า อ่ะ มีอีกไหมฮะคำถาม คำถามมีอีกไหมครับ อ่ะ เอาร่มให้พี่สามท่านนี้หน่อย พี่ท่านนี้ท่านนี้ท่านนี้ ผมไม่จะถามผมไม่ถามแล้วผมถามเลยนะอ่ะพอร่มออกจะมีคำถามเพิ่มแล้วนี้ มีคำถามไหมครับ ข้างหลังมีไหมฮะ ข้างหลังมีไหมครับ
มีแต่ไม่อยากถาม
มีแต่ไม่อยากถาม เปียกแน่วันนี้ถ้าไม่อยากถามผมอ่ะ ไม่ได้ร่มแน่อ่ะสามท่านนะครับ สุดท้ายท่านหนึ่งพี่ ขอบคุณครับ อ่ะมีอีกไหมครับ อ่ะ
อาจารย์ครับ
ขออนุญาตถามออกไมค์นะครับ เพราะเพื่อนจะได้รู้คำตอบด้วยเนาะ จะได้ช่วยๆกัน อะไรถ้าผมตอบผิดก็ทักผมนะครับ ถ้าผมตอบถูกก็ตามนั้น <laughs> อ่ะเชิญครับพี่
อาจารย์ครับในกรณีถ้าเกิดสมมติเราติดตั้งแล้วนะครับ
ครับ
แล้วมันเกิดเอ่อต้องมีการเปลี่ยนอาจจะเป็นคอยร้อนหรือคอยเย็นเนี่ยค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนเนี่ยทางบริษัทจะออกให้กับช่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ออกให้ครับ
แล้วจะมีราคามาตรฐานไหมครับ
มีราคามาตรฐานใช่ครับ
อยู่ที่ บี ที ยู ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ อยู่อยู่ที่ บี ที ยู แล้วก็ระยะทาง เราจะเซตระยะทางไว้ให้เนี่ย น่าจะไม่เกินร้อยกิโลไปกลับหรือแปดสิบกิโลเมตรไปกลับนี่แหละ ถ้าเกินจะได้เพิ่มโลละห้าบาทครับ
แล้วการประกัน
การรับประกันหมายถึงว่าตัวที่เปลี่ยนไปใช่ไหมฮะ เหมือนเดิมครับ
ครับ รับประกันต่อได้
การรับประกันต่อเหมือนเดิมครับ แต่การเปลี่ยนเครื่องนะครับ การเปลี่ยนเครื่องถ้าเครื่องที่ติดตั้งปุ๊บเสียปั๊บเนี่ย สามารถเอาทั้งตัวเปลี่ยนได้เลย แต่ถ้าติดไปแล้วสามเดือนสี่เดือนในเวลาเปลี่ยนเนี่ย ขออนุญาตให้ใช้ฝาเดิม จะเปลี่ยนฝาไม่ได้เพราะว่าหมายเลขเครื่องมันแกะแล้วมันติดกลับไม่ได้ เราจะเราจะให้แกะฝาครอบอะครับที่ด้านข้างออกเห็นไหมฮะ คือคือพูดง่ายๆสมมติความร้อนเสียเนาะ พี่พี่เปลี่ยนไปเนี่ย พี่จะต้องฝาสามชิ้นต้องคืนผม คือตัวใหม่นะครับ พี่ต้องเอาฝาตัวใหม่ไปใส่ตัวเก่า เอาฝาตัวเก่าไปใส่ตัวใหม่ แต่ว่าพี่จะได้ อี วา ได้มอเตอร์ ได้ใบพัด ได้คอมเพรสเซอร์ทุกอย่างหมดเลย ยกเว้นฝาสามชิ้น ต้องสลับให้ผม เพราะว่าผมจะได้ run หมายเลขครับ ตามเดิม เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปแก้เอกสารรับประกันนะครับ คอยเย็นเหมือนกัน ถ้าคอยเย็นเนี่ยก็สองชิ้นคือฝาครอบที่มีเบอร์ห้ากับฝาข้าง สลับให้ผม เพราะว่าบางกรณีเนี่ยไปติดเอาท่อออกข้างขวาไปไปตัดฝา เสร็จปุ๊บพอเปลี่ยนเครื่อง เอาฝาเก่ามาให้ผมเอาแล้วผมจะทำไงอะทีเนี้ยพี่ตัดไปแล้ว เนาะมีสองกรณี มีไหมครับอ่ะพี่ขอร่มอันหนึ่งผู้จัดการครับ ขอร่มอันหนึ่งผู้จัดการผมนิ่งเลย ขอร่มอันหนึ่ง
เอาเลย
อ่ะมีอีกไหมฮะ
อาจารย์ครับ
ครับ
สปริงยังสั้นเหมือนเดิมหรือเปล่าครับ
สปริงยังสั้นไหมโอ้โหพูดซะผมเครียดเลย <laughs> คือจริงๆ ปีหน้าผมได้ยินมาว่าตัวยี่สิบห้าจะเป็นท่อเกลียวนะครับคอยคอยร้อนนะไอ้คอยเย็นนะ
ยี่ห้าไม่สนเอาตัวเล็ก
ตัวเล็กๆผมมีเสนอไปแล้ว
ๆแต่
อ่ะพี่พี่ที่ครับ
อนุมัติไหม
ขอบคุณครับ อนุมัติไหม
มันสั้นจริงๆนะอาจารย์นะ
สปริงอนุมัติไหมต้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูรายงานให้นะป่านะ ขอบคุณครับ สปริงสั้นจริงๆ พูดแล้วมองหน้าผมด้วย <laughs> พูดแล้ว
อาจารย์ครับ ขอเสริมนิดหนึ่งเรื่องอ่าเรื่องการรับประกันนะครับอาจารย์
อ่ะ ครับ
อ่าการรับประกันในระยะสมมุติ ห้า ปี มีการเคลมปีละครั้ง แล้วค่าใช้จ่ายนี่ทางบริษัทมาเวลออกให้ตลอดเลยไหมครับ
ถ้าห้าปีมีการเคลมทีละครั้งเนี่ยผมว่าครั้งที่สองพี่ก็ไม่ได้ทำแล้วล่ะครับ เราต้องส่งช่างเราเข้าไปแล้วล่ะ แต่เราจ่ายให้ทุกครั้งครับ ไม่ว่าจะกี่คือคือในระยะการรับประกันเนี่ย ไอ พี ซี บี board indoor หรือ outdoor เนี่ยพี่จะเปลี่ยนครั้งก็ได้รับประกันในรับประกันนะ แต่ช่องไม่ใช่อาการเดิม สมมุติครั้งที่หนึ่งเปลี่ยนเพราะหนูเข้าไปกัด ครั้งที่สองก็หนูกัดอีก ครั้งที่สามก็หนูกัดอีก อันเนี้ยไม่ใช่ละ มันต้องมีประเด็นอื่นที่มันลึกกว่านี้ที่ต้องไปแก้ไขให้ผมเองเหรอ <laughs> หมดหมดแล้วบอกด้วยนะ
ครับคือคือคือผมเคยเจอแต่ไม่ใช่ของมาเวลนะมีแอร์ของยี่ห้อหนึ่งคืออ่า
ครับ ครับ อันนี้พี่ไลฟ์สดหรือเปล่าฮะ
หนึ่งหนึ่งปี
เปล่าครับ
หนึ่งปีเคลมแฟนคอย
ยังไม่สดจ้ายังไม่สด
สองครั้ง
ครับ
คือหนึ่งปีรั่วสองครั้งแล้วปีที่สามก็น่าจะรั่วอีก
ครับ ครับ
อ่าคือหนึ่งครั้งแรก
ครับ
ค่าใช้จ่ายบริษัทออกครั้งสองคือให้ลูกค้าใช่คือลูกค้าไม่ happy ทีนี้ว่าตอนนี้ผมเอามาเวลไปเปลี่ยนให้แล้วสองตัว ก็เลยถามอาจารย์ว่าการเคลมบริษัทจ่ายให้ลูกค้าทุกครั้งใช่ไหมครับ
ทุกครั้งครับ
โอเคครับ
ทีนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าในกรณีที่ evaporator รั่วนะครับ ครั้งแรกที่มันรั่วติดตั้งปุ๊บนะ มันรั่วไปแล้วเนี่ย ครั้งที่สองที่ส่งไปให้เนี่ย เราจะมีการสั่งให้โรงงานทำสีกันสนิมไปให้ คือเพื่อขยายเหมือนกันหลายแบรนด์ก็ทำแบบนี้ แต่ว่าตอนที่มันไปไปในในในล็อตที่จำหน่ายอ่ะอาจจะไม่ได้มี แต่พอเป็นอะไรที่เป็นเพราะว่าตอนนี้เรามีการไอตัว อี วี เอ พี ครับมีการให้ทำสีทั้งซ้ายทั้งขวาให้ แต่มันจะทำได้เฉพาะอะไร เพราะว่าจำนวนไม่เยอะ แต่ถ้าเป็นผลิตเนี่ยเราสั่งมาทีเจ็ดแปดแสนตัวโอ้โหเขาไม่ทำให้เพราะค่าใช้จ่ายมันสูงมาก แต่เราพยายามทำที่เป็นอะไรให้อยู่นะครับแล้วเราก็จะทำตรงนี้ให้ทีนี้ไอ้เรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ย บริษัทดูแลให้ตลอดประกันเลย ทั้งค่า evaporator และค่าเปลี่ยน แต่ค่าตรวจเช็คไม่ได้จ่าย ค่าตรวจเช็คเบื้องต้นครั้งแรกเนี่ยลูกค้าต้องจ่าย คือถ้าเกินหนึ่งปีหรือสิบแปดเดือนไปแล้วนะครับ ค่าตรวจเช็คเบื้องต้นครั้งแรกเนี่ย ถ้าอยู่ในอยู่ในปีแรกเนี่ยบริษัทจ่ายให้ค่าตรวจเช็คห้าร้อยบาทนะครับ แต่พอเกินหนึ่งปีไปแล้วในประกัน อี วี เอ พี ที่ห้าปีหรืออีกสี่ปีเนี่ยสมมติพี่ต้องไปหารั่ว พี่ต้องเติมน้ำยาเข้าไปก่อนรั่วตรงไหนถูกไหมครับ อันนี้พี่ต้องเก็บลูกค้าห้าร้อยบาทนะ แต่พอเจอรั่วปุ๊บว่าแผงรังผึ้งมันรั่วต้องเปลี่ยนเนี่ย อันนี้บริษัทจ่ายละ ไม่เกี่ยวลูกค้าละ แต่ครั้งแรกลูกค้าต้องจ่ายก่อน กรณีเกินหนึ่งปีนะ ลูกค้าโอเคไหมครับ ถ้าเปลี่ยนรังผึ้งคอยล์เย็นแล้วเสียห้าร้อยบาท อ่ะพี่ท่านนี้
นะครับ ในกรณีที่แบบว่าเราต้องทราบว่า ซื้อแอร์มาจากร้านไหนถ้าเกิดผมช่าง service แต่ผมไม่รู้ว่าแอร์เขาซื้อมาจากที่ไหนอ่ะ
ลูกค้าซื้อแอร์มาเองอ่ะอ่า
อ่า แล้วผมจะแจ้งแจ้งทางศูนย์ยังไงอะครับ
อ่า คืออย่างนี้ครับ ในกรณีที่เป็นคืออย่างนี้ไอหมายเลขเครื่องเราเช็คได้พี่ ขอแค่หมายเลขเครื่อง indoor เราเช็คได้เลย
แต่ผมไม่สามารถที่บอกทางศูนย์มาเวลได้
บอกไม่ได้ครับ คือผมต้องเป็นคนเช็ค แต่สมมุติเป็นช่างผู้ติดตั้ง สมมติสมมติป๋าไม้ติดเนี่ย ป๋าบอกว่าผมจะเคลมแอร์ที่มันเสียผมต้องถามป๋าว่าป๋าแอร์ซื้อมาจากไหน ถูกไหมครับ ถ้าป๋าบอกว่าไม่รู้อ้าวแล้วป๋าติดแอร์ป๋าไม่รู้ได้ไงว่าซื้อมาจากไหนต้องถามลูกค้า แต่ถ้าไม่รู้ปุ๊บถ้าตอบไม่ได้เราก็หมายเลขเครื่องครับ หมายเลขเครื่องเช็คได้ ครับอ่ะขอบคุณครับ ผมขออยู่คำถามเนาะอ่ะใครไม่รู้เมื่อกี้ครบแล้วนะ ขอบคุณครับ อ่ะ ขออนุญาตนะครับพี่ขออนุญาตเข้าประเด็นก่อนเนาะเดี๋ยวผมเวลาชั่วโมงเดียวพอเที่ยงละเดี๋ยวโซลาร์เซลล์ไม่จบ จริงๆผมตั้งใจจะถามพี่ อันนี้ผมเปิดโอกาสให้พี่ถามนะครับอ่ะผมขอไปต่อที่โซลาร์เซลล์นะครับเห็น